อู้ เอ้ย ดึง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  <laughs> อันนี้นะคะเพื่อน โอ้ เนี่ย ดูเด้อ มาแล้วปลาแขยงไซส์สวยๆ ดู เนี่ย เอ้า ไม่เห็นเลย เอ้า นี่ ว้า ปลาบ่อหมายธรรมชาตินะคะ มีปลาแขยงด้วย ไม่น้อยหน้าหมายเจ้าพระยานะคะ เนี่ย เห็นปะเดี๋ยวรอบหน้า ไซส์ใหญ่ ๆ จะเอา รอบหน้าเอาอะไรดี เอาปลาชะโดตัวใหญ่ ๆ ไซส์สักเท่าปลาช่อน ดีไหมนะ ปลาเริ่มเข้าแล้ว
เกี่ยวปากอีกต่างหาก
คลิปไหนคลิปนั้น หมานที่สุดกับปลากระจกนี่แหละ เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวเกี่ยวตามาเฉยๆเลย ไม่น่าละนิ่งอะเชีย เอ้ยปลากินปลากินปลากิน
เอาเลย
ปลากิน
วัดเลย
วัดเลย
จะลอกวัดเลย
เอ้าวัดเป็นเปล่าปิดเอ้ย เอ้ย โอ้ เอาตัวใหญ่เลยดิ
มันต้องทำกันต้องไว
โอ้ย ตัวใหญ่อะเนี่ย หนักหนักตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันไม่ดิ้นเลย มันนิ่งๆอ่ะ รู้สึกเหมือนดิ้นกลับไป ลุงสู้
ออกอ่ะ ไม่เอาชิงหลิวออก โอ้โหเทโพ เทโพค่ะ เฮ้ยหมานน่ะ เทโพอ่ะไหนดูคนวัดปลาหน่อยสิ โอ้ย เฮ้ยหมานว่ะ
มันมาดึงปั๊บเลยผม
รอบหน้ามาอีกนะ
ครับรอบไอตอนที่
รอบหน้ามาวัดให้อีกนะ
มันดึงอะหนูรู้สึกมันไม่ใช่ปลามันดิ้นมันไม่ดิ้นเลย พอรู้สึกมันมาแล้วอะครับ มันดิ้นมาเลย
ไม่สู้เลยใช่ไหม
ไอการดูของเราดิ
ไม่สู้เลยใช่ไหม
ไม่สู้ครับแต่มันมาเฉยๆเลยพอมันจะขึ้นตรงนี้แล้วมันรู้สึกสู้มันดันไปเลยอะ
โอ้โห หมานอ่ะ คนอะไรหมานจังเลยมายืนหน้าเบ็ดเราปุ๊บวัดปลาปั๊บเลย เอาเลยเหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า ปลาจริงเปล่า โอ้เฮ้ย ของเขาดีจริงเว้ยเฮ้ย ฮะ ได้ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็กลับแล้วเนี่ยกลับไป
ติดโยนไปปุ๊บกินเลยจ้ะ เป็ดกี่อันเนี่ย
เป็นหลายอันเยอะ
ตัวหนึ่ง
ลุงแก้แบตให้มันไม่พันกันได้ไหมครับ ลุงแก้แบตให้ได้ไหม ผมว่าจะใช้ต่อนี้
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ พอใจแล้วแค่นี้พอใจแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ มาตกใหม่
ของเขาดีจริงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยของเขาดีจริงเว้ยโอ้ ของเขาเอาปลาขยงของเราเอาปลาเลยวะ
จะล้างคัน
โอ้ยของเขาดีจริงว่ะเหยื่อเขาดีจริง
จะล่อปลาแล้ว
<laughs> เหยื่อเขาดีจังเลย
ลุงสวัสดีครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ ไหนถุงปลาเมื่อกี้อะ
ขอบคุณครับลุง ขอบคุณครับป้า
ครับ
เก็บถุงขยะใส่เลย
เก็บขยะใส่มาแล้ว เก็บเลยป่ะ
เก็บเลย
ไปค่ะ วันนี้เราก็กลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเย็นมากแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้ดูปลานะคะ ว่าผลงานของเราอะ เยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้สุดๆเลย มีน้อง มายืนคุยด้วยแล้วก็มาวัดปลาให้นะคะแบบโคตรหมานอะคือเรานั่งเฝ้าทั้งวันอะแล้วไม่ได้ปลาแต่ว่าน้องอะมาแป๊บเดียวมาคุยแป๊บเดียวแต่ได้ปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าน้องเขาวัดปลาตัวไหนได้นะคะ นี่นะคะผลงานของเรานะคะ เทโพจ้ะ นั่งเฝ้าทั้งวันน่ะ อันนี้ชิงหลิวนะคะ